อ่ะทุกคนทุกคนล่าสุดล่าสุดปล่อยคลิปปล่อยคลิปสั้นลงใน YouTube แล้วก็ลงใน TikTok แล้วก็ลงใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ก็บางคนก็บอกว่าสวยน่ารักก็ขอขอบคุณมากนะแล้วก็มันจะมีแบบบางคนที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามเป็นทั้งกระเทยและเกย์ในร่างเดียวกันก็ออกมาบูลลี่ว่าอย่ามั่นหน้าให้มันมากแล้วคุณมองหน้าคุณหรือเปล่าว่าหน้าคุณเหมือนตัวอะไรใช่ปลาร้าไหมต้องขอโทษนะไม่ได้ว่าให้ใครนะไม่ได้ว่าให้ใครว่าไม่สวยนะถ้าคุณเป็นได้แค่เป็นได้แค่พี่เลี้ยงนางงามแล้วไม่ได้ประกวดนางงามอ่ะอย่าพูดแบบเสือกอย่าพูดเสือกต่อออกสื่ออย่าพูดเสือกออกสื่ออย่าพูดพยายามพยายามดีดเครดิตคนอื่นออกสื่อฉันน่ะฉันน่ะทำคอนเทนต์ฉันไม่ได้เป็นกระเทยจริงๆถามว่าเป็นกระเทยไหมก็มีแต่งเป็นบางครั้งคือคือคือต้องเข้าใจว่าเป็นกระแสเป็นกระแสเป็นกระแสชุดไทยเป็นกระแสใส่ชุดไทยแล้วก็มีการแต่งชุดไทยเป็นกระแสอะไรอย่างนี้ฉันก็แต่งชุดไทยเป็นกระแสให้มันเป็นกระแสแล้วก็มีพี่เลี้ยงนางงามคนหนึ่งว่าเป็นกระเทยอย่ามั่นให้มันมากมั่นอะไรอ่ะคอนเทนต์อ่ะทำคอนเทนต์อ่ะมั่นอะไรกลับไปดูหนังหน้าตัวเองด้วยว่าสวยพอให้ประกวดนางงามไหมนะ